มาตราสองร้อยหกสิบขยายให้ใหญ่ ในกรณีที่มีคณะทหารหรือคณะบุคคลใดก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจ ปกครองประเทศแย่งชิงอำนาจสูงสุดจากประชาชน หรือล้มล้างรัฐธรรมนูญโดยไม่เป็นตามวิถีทางที่กำหนดไว้ เมื่อไรนั้นอำนาจสูงสุดเป็นเรื่องของปวงชนชาวไทยที่จะต้องมีความเป็นธรรมในการที่จะ ต่อต้าน ท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคมเพื่อไทยอุดรธานี ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ในเบื้องต้น ผมในนามตัวแทนประชาชนขอขอบคุณท่านผู้นำที่มีการเสนอ การแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือคุณพริศวัชรศิลป์และท่านอาจารย์ปิยบุตร พร้อมทั้งท่านผู้นำประชาชนที่นั่งชี้แจงอยู่ณเวลานี้ ขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ส่งคำขอบคุณนี้ไปยังประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ท่าน แล้วผมก็ขอบคุณท่านประธานที่ได้บรรจุวาระนี้เข้ามา ผมลุกขึ้นอภิปราย ด้วยความยินดี ที่จะสะท้อนความเห็นของรัฐสภาแห่งนี้ ว่ามีความคิดอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งสืบทอดอำนาจคนที่ยึดอำนาจเผด็จการมาก็พยายามห้างข้อบกพร่องต่างๆในกฎหมายฉบับนี้ แล้วแต่ความฉลาดของท่านที่จะพิทักษ์คสช.ซึ่งทำให้ท่านได้มีอำนาจวาสนาในวันนี้ แต่ผมในฐานะตัวแทนประชาชน ผมย่อมเห็นด้วย กับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ชาญฉลาดและกล้าหาญมาก ท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมาย อภิปรายในหมวดสิบหก เรื่องการลบล้างผลพวงของรัฐประหาร และก็การป้องกันและต่อต้านรัฐประหาร เดิม หมวดสิบหกเป็นเรื่องปฏิรูปประเทศ มีอยู่ห้าหกมาตราผมเป็นกรรมาธิการสามัญ เป็นผู้แทนคนหนึ่งที่ได้รับผิดชอบไปดูเรื่องนี้ ในฐานะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ขอยืนยัน ว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้แทนที่ดูเรื่องนี้ ไม่น่าเสียดายเลย ยกเลิกไปเถอะหมวดที่สิบหกนี่ การปฏิรูปประเทศ ที่เขียนไว้ห้าหกด้าน การเมืองไม่มีอะไรก้าวหน้า การบริหารราชการแผ่นดินบอกว่าจะทำให้ทุจริต สุจริตมากขึ้นในการยื่นซองอะไรไม่มีไม่มีความก้าวหน้าการปฏิรูปด้านกฎหมาย ไม่มี ขบวนการยุติธรรมไม่เห็นการศึกษาเลวร้าย สืบทอดอำนาจเผด็จการ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติยกเลิกเรื่องที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเรื่องการกระจายอำนาจ แต่คงไว้ คำสั่งคสช.ที่เป็นเผด็จการทำลายระบบการศึกษาทั้งชาติ นี่หรือคือการปฏิวัติด้านการศึกษา หรือการปฏิรูปการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจไม่ต้องพูด ด้านอื่นๆการทรัพยากรน้ำมีอะไรก้าวหน้าบ้าง บริหารน้ำ ครบวงจร มีที่ไหน การจัดการที่ดินมีหรือเปล่า สี่ห้าปีนี้ประชาชนทุกข์ยากหม่นไหม้ร้องห่มร้องไห้ ต่อสู้ ออกจากที่ดินของตัวเองอยู่ทุกยอมยากของประเทศนี้ไม่เห็นมีการปฏิรูปเลย เราเสียดายทำไมที่จะล้มที่จะยกเลิกไป มาดูเรื่องที่เขาเขียนใหม่นี่สิ มันช่างสวยสดงดงามกล้าหาญ ท่านผู้นำพี่น้องประชาชนที่เคารพ ท่านได้สะท้อนความเห็นของประชาชน อย่างน้อยที่สุดในรัฐสภาแห่งนี้ ท่านเป็นแสงที่บอกความก้าวหน้าของประชาชนบอกว่าไม่ต้องการเห็นการรัฐประหาร ต้องการเขียนรัฐธรรมนูญ บอกว่าให้ต่อต้านรัฐประหารปวงชนชาวไทยเป็นอำนาจอธิปไตยมันผู้ใด ยึดอำนาจต้องมีความผิด ประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรยังไม่สะสมเลยถ้าจะเขียนกฎหมายได้แต่มันเขียนไม่ได้เขียนได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต่อต้านการรัฐประหารการยึดอำนาจ การยึดอำนาจ น่าละอายมาก เอาอำนาจเอา ปืน มาข่มขู่มายึดอำนาจแล้วปืนนั้น เอามาจากประชาชน ทหารดำรงชีวิต ด้วยภาษีของประชาชน วันหนึ่งลุกขึ้นมายึดอำนาจน่าละอายอย่างยิ่ง การเขียนกฎหมายหมวดที่สิบหก จึงถือเป็นเกียรติยศของประชาชน แม้ว่าหนทางหรือการลงมติจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่แสงนี้ได้ฉายให้ประชาชนรู้แล้ว ว่าเขาต้องมีอำนาจในการที่จะต่อต้านรัฐประหารด้วยวิธีการใดๆที่กำหนดไว้ในมาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบแปด และสองร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ขึ้น มาตราสองร้อยหกสิบ มาตราสองร้อยหกสิบขยายให้ใหญ่ ในกรณีที่มีคณะทหารหรือคณะบุคคลใดก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจ ปกครองประเทศแย่งชิงอำนาจสูงสุดจากประชาชน หรือล้มล้างรัฐธรรมนูญโดยไม่เป็นตามวิธีทางที่กำหนดไว้ เมื่อไรนั้นอำนาจสูงสุดเป็นเรื่องของปวงชนชาวไทยที่จะต้องมีความเป็นธรรมในการที่จะ ต่อต้าน ท่านประธานครับมาตราสองร้อยห หกสิบเอ็ด เขียนไว้ดีมาก ถ้าได้เป็นกฎหมายมันจะทำให้ประเทศนี้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นในเรื่องระบอบประชาธิปไตย เขาเขียนไว้ยังไงพี่น้องประชาชนดูไปด้วยนะครับ มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดที่ พี่น้องประชาชนเสนอแก้ไข เป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องดีมากสมควรที่จะบัญญัติไว้อย่างยิ่ง เขียนว่า บทบัญญัติในหมวดนี้ มีสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญ และหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งมีผลใช้บังคับโดยตลอดแม้รัฐธรรมนูญนี้จะสิ้นผลไป ด้วยอำนาจอธรรมใดๆก็ตาม ให้มันเป็นกฎหมายจารีตประเพณีของรัฐธรรมนูญประเทศนี้ เหมือนกฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศอังกฤษที่ไม่มีลายลักษณ์อักษร ถ้าบทบัญญัตินี้ ได้รับการยอมรับจากบุคคลที่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตย ผมไม่ได้หวังพรรคพวกที่พิทักษ์อำนาจคอสอชอจะมายกมือให้ แต่ผมหวังว่า วันใดวันหนึ่ง เมื่อประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยกว่านี้ บทบัญญัตินี้จะต้องถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และต่อจากนั้น เมื่อมีคณะใดก็ตามยึดอำนาจ บังอาจยึดอำนาจจากประชาชน ประชาชนทั้งประเทศ มีอำนาจในการปกครองประเทศ เลือกผู้แทนราษฎรมา เลือกรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ รัฐบาลทุจริตอะไรรัฐธรรมนูญกำหนดไว้หมดแล้ว เขาไม่ให้ใช้กำลังยึดอำนาจ วงจรอุบาทได้ทำลายความเจริญของประชาธิปไตยของประเทศไทย ครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านบ่นใช่ไหม ว่าห้าสิบหกสิบปีนี้ มันยังกำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่ มันไม่กำลังพัฒนายังไง วันหนึ่ง รัฐบาลที่มาจากประชาชน ได้ประกาศศักดิ์ศรีความเป็นชาติไทยในเรื่องเศรษฐกิจ ที่จะออกบอลออกอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ทหารมายึดอำนาจ มันก็กลับมาที่เดิม วงจรนี้เขาเรียกว่าวงจรอุบาทแต่ผมไม่ว่า มันเป็นวงจรที่ทำลายประชาธิปไตยของชาติ วันนี้ ผมบอกประชาชนว่า ท่านประธานครับเวลาผมไปหาเสียง ผมบอกประชาชนว่าเลือกผมไปเถอะ แต่ให้รู้ด้วยนะ ว่าผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญนั้น เหมือนทำงานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีสุ่มอยู่ครึ่งสุ่ม เอาผมไป ตีหน่อยที่ถ้าผมเป็นไก่ผมจะเตะสุ่มบอกให้วันนี้ผมเตะสุ่มเองไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ผมจะต่อสู้แล้วผมจะยกย่องคณะที่เสนอกฎหมายวันนี้จงเสนอต่อไปเมื่อมีโอกาส วันนี้ไม่ใช่วันของเราที่จะชนะ เพราะว่าพวกพิทักษ์อำนาจคอสอชอมีเสียงมากกว่าในสภานี้ เราไม่หวังแต่เราหวังว่าเราได้พูดให้ประชาชนรู้ว่า รัฐธรรมนูญที่ดีต่อไปนี่มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดต้องถูกบัญญัติไว้ ต้องถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นกฎหมายประเพณีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไม่ว่าจะมีลายลักษณ์อักษรหรือไม่ ต่อไปนี้ วันใดที่มีทหารหรือคนมายึดอำนาจ ไม่ว่ามันผู้นั้นเป็นผู้ใด ประชาชนต้องหลั่งไหลออกมา โดยสันติ ที่ไหนแห่งหนึ่งอำเภอละหนึ่งแห่งหนึ่งแห่ง แล้วตำรวจมีหน้าที่ไปรักษาความสงบ ไม่ให้เขาได้รับอันตราย แล้วก็นั่งอยู่ถ้าครบสามวัน คณะยึดอำนาจต้องถอยไปเอาไหมกติกาอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าเวลานี้ นิสิตนักศึกษาเยาวชน คนที่เขาจะเป็นเจ้าของประเทศ ผมเห็นด้วยกับท่านอุทัยพิมพ์ใจชน ที่เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกับท่านประธาน ผมไปดูคลิปท่านอุทัยพูดว่า ยุทธศาสตร์ชาติเลิกเถอะ คนที่กำหนดยุทธศาสตร์ชาติวันนี้จะอยู่อีกกี่ปี เป็นเจ้าของประเทศนี้ยึดอำนาจมาแล้วจะอยู่อีกกี่ปี อายุเจ็ดสิบแล้วเท่าผมนี่ ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ร้อยเก้าหกปีร้อยเก้าปีเขายังหัวเราะเลย ผมก็อยู่ได้อีกยี่สิบปีหรือสิบห้าปี แล้วพวกกำหนดยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่เกินสิบห้าปีหรอกท่านประธาน ท่านอุทัยบอกว่า ไม่อยากให้คนที่จะอยู่สิบปีถึงสิบห้าปี มากำหนด อนาคตของประเทศ เยาวชนที่นักศึกษาเขาเดินขบวนแสดงความคิดเห็น เขาจะอยู่อีกห้าสิบถึงหกสิบปีเจ้าของประเทศทำไมไม่ฟังเขา เราไปกำหนดอะไรนักหนา คิดว่าอำนาจนี้จะอยู่ตลอดไปเหรอ ใครคิดว่าจะอยู่ตลอดไป ไม่มีทางแต่ว่าคนที่จะอยู่ต่อไปคือประชาชน คือเจ้าของประเทศเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ ขึ้นกฎหมายมาตราเดิม ขึ้นไว้ ขึ้นไว้ให้มันประทับใจประชาชน ว่าการต่อต้านอำนาจเผด็จการ เป็นสิทธิของประชาชนเจ้าของประเทศ ไม่ว่าใครก็ตาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แม้ว่า รัฐธรรมนูญมาตรานี้จะไม่ผ่านสภาแห่งนี้ ก็ให้มันไปอยู่ในหัวใจประชาชน ว่ากฎหมายแบบนี้มีอยู่ในประเทศที่เขาเจริญ อยู่ในประเทศอังกฤษเขาไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญแม้แต่ข้อเดียว ต่อไปนี้ประชาชนต้องระลึกเสมอ เจ้าหน้าที่ขึ้นที่ เออนั่นน่ะเห็นไหม ขยายมาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดตัวโตๆขยายขึ้น ทำได้ไหมขยายขึ้น บทบัญญัตินี้ให้เป็นกฎหมายจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญ และก็เป็นหลักการพื้นฐานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีผลบังคับใช้ตลอดไป ถ้ามันมีอย่างนี้เผด็จการมันจะโงหัวขึ้นได้ไง ประชาธิปไตยมันต้องยึดครองประเทศไทยให้เจริญ เพราะฉะนั้น ท่านประธานครับ เรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ เรื่องของคนอายุเจ็ดสิบจะอยู่อีกสิบห้าปีนี่ เลิก เลิกเสียทีไม่ต้องไป สนใจหรอก กฎหมายจะเขียนยังไงยุทธศาสตร์ชาติท่านจะไปร่างกันไม่ห่วงใยเขียนไว้เฉยๆเห็นไหมนี่เห็นไหมในรัฐธรรมนูญ เขียนหมวดสิบหกไว้ให้ปฏิรูปประเทศ เขียนไว้ภายในหนึ่งปีต้องทำอะไรสองปีต้องทำอะไรนี่มันสี่ปีแล้วไม่เห็นทำอะไร ก็ไม่เห็นมีความผิดอะไรเขียนไว้ก็โก้งั้นแหละ ปฏิรูปประเทศผมสงสารแต่เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ต้องคิดอะไรมากมายต้องใช้สูตรว่าหน่วยงานไหนสีแดงไม่ผ่านหน่วยงานไหนสีเขียวผ่าน ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นยกเลิกไปใช้อันนี้แทนนี่นี่ โดยถ้าไม่ได้มาตราอะไรก็ได้มาตรานี้ สองร้อยหกสิบเอ็ดนี่ ขอให้พี่น้องประชาชนจงจำไว้ วันพรุ่งนี้จะลงมติอย่างไรไม่สำคัญ แต่รัฐธรรมนูญมาตรานี้ต้องอยู่ในหัวใจประชาชน และจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีลายลักษณ์อักษร แต่ศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดจะยึดอำนาจเหมือนเดิม ทำให้ประเทศชาติเสื่อมถอยหลัง ล้าหลัง อยู่มาหกสิบเจ็ดสิบปี กำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละ ผมก็คิดว่าอายุหกสิบปีจะเจอประชาธิปไตยนี่มันเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วประชาธิปไตยยังมองไม่เห็น ผมกำลังคิดว่าผมจะต่อสู้ยังไง ที่จะเอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชนเพราะฉะนั้นผมฝากขอบคุณ อาจารย์ปิยบุตรและคุณผลิตตลอดจนท่านที่นั่งอยู่เนี่ย แล้วผมขอท่านประธานด้วยว่าให้เวลาตัวแทนประชาชนชี้แจง เวลานี้ถ้าบอกว่าเวลาของตัวแทนประชาชนหมดเวลาของประธานก็หมดแล้วนะผมจับดูสิบหกนาฬิกาบอกว่าให้ประธานหนึ่งชั่วโมงหมดแล้ว แล้วถ้าท่านประธานไม่มีเวลาอยู่จะทำยังไง เพราะฉะนั้นให้ตัวแทนประชาชนได้ชี้แจงเต็มที่ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ